สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ได้จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษาทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีแนวปฏิบัติและผลการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชา การพัฒนาชีวิต ห้า สัมมนาโครงงาน และสัมมนาประกอบการชุมชน โดยมอบหมายให้นักศึกษาของแต่ละศูนย์เป็นผู้จัดโครงการสัมมนา และดำเนินการสัมมนาโครงงานบูรณาการกับวิชาสัมมนาประกอบการชุมชน ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างนักศึกษากับคณาจารย์ ของศูนย์การเรียนรู้เพื่อปวงชนนครชัยบุรี จัดเตรียมสถานที่และบูธนิทรรศการแสดงผลงานโครงงานพัฒนาชีวิตของนักศึกษาเป็นรายบุคคล โดยผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดี ดอกเตอร์ศักดิ์พงษ์หอมหวน ได้เข้าร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาทางวิชาการ และบรรยายพิเศษ รวมทั้งกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักศึกษาทุกคน ที่ได้มุ่งมั่นทำโครงงานพัฒนาชีวิตและประกอบการชุมชนในหลากหลายประเภท เพื่อเป็นตัวชี้วัดผลสำเร็จของการจบการศึกษาในครั้งนี้
มาวันนี้ก็ตั้งใจมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ให้สิ่งที่พวกเราทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่เป็นพลังให้ชีวิตตัวเองนะครับเมื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นเชื่อมโยงไปถึงพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเชื่อมโยงไปถึงชุมชนเชื่อมโยงไปถึงคนอื่นๆมันก็เป็นประโยชน์สำหรับภาพรวมโดยทั่วไปโดยเฉพาะนักศึกษาทุกท่านนะครับท่านใดที่จะจบการศึกษาในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วคิดว่าเราเราจบการศึกษาได้วุฒิการศึกษาแล้วมันจะทำให้เราได้เดินทางต่อนะครับให้เรามีพลังที่ดีที่จะสานต่อชีวิตนะครับให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีอย่าให้พบนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
จากนั้นประธานและคณะอนุกรรมการเยี่ยมชมบูธผลผลิตสินค้าและข้อมูลเอกสารต่างๆที่ได้จากการพัฒนาโครงงาน นักศึกษาได้ตอบข้อซักถามของประธานและคณะอนุกรรมการได้อย่างคล่องแคล่วถึงความเป็นมาและกระบวนการขั้นตอนของการทำโครงงานของตนตัวอย่างเช่น โครงงานร้านทองออนไลน์ สายใยความผูกพัน
พวกเราสามคนพี่น้องอะค่ะทำธุรกิจด้วยกันอยู่แล้วเป็นร้านทองอยู่แล้วขายหน้าร้านอยู่แล้วแต่อยากเพิ่มยอดขายด้วยการขายออนไลน์ค่ะแล้วก็สายใยความผูกพันก็คือเรามาศึกษาเห็นว่าทองเกี่ยวกับทุกช่วงชีวิตค่ะ หนูเป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารค่ะ แล้วก็จะมีพี่สาวเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะ แล้วก็จะมีน้องชายค่ะ เป็น ผู้ควบคุมคุณภาพการผลิต แล้วก็รักษาความปลอดภัยด้วยค่ะ
โครงงานการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง สร้างอาชีพ สร้างรายได้
ก่อนหน้านี้เราก็ชอบชอบในในในการไก่ชนตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ เห็นคน ข้างๆบ้านแล้วก็ลุง ปู่ย่าตายายเขาเลี้ยง แต่ถ้าเราทำดีๆ เพาะพันธุ์ได้สายพันธุ์ดีๆ ก็อย่างน้อยๆขายตัวละ ห้าร้อยถึงพันหนึ่งนี่ก็สามารถทำให้ยอดรายได้ของเราเพิ่มขึ้นครับ
โครงงานน้ำพริกสร้างอาชีพสร้างรายได้
ตอนแรกอะค่ะ มีอาชีพรถพุ่มพวงอยู่แล้ว ก็คือขายเช้าขายเย็นในหมู่บ้านอะค่ะ หนูจะขายสามหมู่บ้าน ทีนี้สามหมู่บ้านอะมันจะมีแต่รถของหนูเสียงเดียวที่ที่เขาจำได้ ใช่ค่ะ เป็นๆเลยค่ะ ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดอะค่ะ เขามีประกาศว่าห้ามห้ามออกนอกพื้นที่อะค่ะ หนูก็เลยคิดที่จะขายออนไลน์ค่ะ หนูก็เลยคิดที่จะขายน้ำพริก อันนี้มันจะอยู่ได้นาน สามารถนำมา ผ่อนเขาเรียกว่าอะไร แบ่งเบาภาระในการส่งค่าเทอมค่ะ ภาคภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือต้องการใบปริญญา แล้วก็ สองมีอาชีพ มีอาชีพเป็นของตนเอง มีอ่าการเพิ่มรายได้ของตนเองค่ะ แม่ค้าบัณฑิตอ่า
โครงงานการเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจขายประกันชีวิตแบบออนไลน์
เป็นผู้บริหารของกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ คือเราก่อนที่เราจะวางแผนการเงิน เราต้องมีวุฒิปริญญาตรีแต่บังเอิญหนูจบ ไอ้ปวสมานะคะ ปวสบัญชีมา มันก็ยังไม่ตรงกับงานที่เราทำได้มารู้จักพี่รุ่นพี่คนหนึ่งที่ขายประกันด้วยกัน เขาก็เป็นผู้บริหารนะคะ เขาก็จบที่มหาลัยชีวิตเนี่ยค่ะ มันทำให้เขาสามารถสอบติด เอฟ เอ ไปวางแผนการเงินมากกว่าตัวแทนประกันชีวิตค่ะ เราก็ได้เข้ามาสู่รั้วของมหาลัยชีวิตค่ะ ก็ได้มาเรียนรู้มารู้จักพี่ๆนะคะ หลากหลายอาชีพ เมื่อก่อนการขายประกันชีวิตคือการลงตลาดหาลูกค้า ก็จะมีค่าใช้จ่ายหลากหลายนะคะ ทีเนี้ยเราเราได้มาศึกษาวิธีการทำงานนะคะ เปลี่ยนจากลงตลาดทั่วไปมาเป็นออนไลน์ มันก็เลยทำให้เราเจอตลาดที่กว้างขึ้น จะเอาวุฒิปริญญาตรีจากมหาลัยเนี้ยค่ะ ไปสอบเป็น เอฟ เอ เพื่ออัพตัวเองขึ้น จาก ผู้บริหารหน่วยกลายเป็นนักวางแผนด้านการเงินค่ะ
โครงงานธุรกิจผลิตด้ายมัดหมี่พร้อมทอ
อันนี้จะเป็นวัตถุดิบหัวด้ายเป็นหัวด้ายเปล่าๆครับ ที่เรานำเข้ามาจากโรงงานที่เป็นม้วนเราก็มานำมา มามาปั่นให้มันเป็นหัวครับ ให้มันสานกัน แล้วก็มาขึ้นลายครับ แล้วไปย้อม แม่ทำตั้งแต่ผมเล็กๆเลยครับ เป็นธุรกิจของครอบครัว สืบสานธุรกิจครอบครัว ที่พ่อกับแม่เคยทำมาตั้งแต่เล็กครับ ก็ดีใจที่ได้ทำต่อไปครับ
โครงงานการพัฒนาศักยภาพอาชีพและผลิตสื่อออนไลน์
ที่ผมทำโครงการผลิตสื่อออนไลน์เนี่ยเพื่อจะให้ ทางชุมชนนะครับได้เกิดองค์ความรู้นะครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพในตัวเองที่มีอยู่ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอยากจะให้ชาวบ้านนะได้ ได้ขึ้นมาจาก จากที่ไม่มีตัวตนนะฮะอยู่ในบนโลกบนโลกออนไลน์ให้เขารู้จักว่าสินค้ามันคืออะไรตัวตนเขาเป็นยังไงศักยศักยภาพเขาเป็นแบบไหน สร้างรายได้ให้กับเขาการประเมินเนี่ยก็คือเราจะดูความสามารถของทาง ทางชุมชน หรือว่าทางคนที่มาสนใจเกี่ยวกับเรียนออนไลน์นะครับเราก็จะเสริมเข้าไปว่าคุณมีจุดบกพร่องอะไรทำให้เขารู้สึกว่าในสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาสนุกไปกับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ได้มีรายได้
นี่คือส่วนหนึ่งของโครงงานตัวอย่างที่มีความหลากหลายประเภทหลากหลายแนวคิด จากการจัดกระบวนการเรียนรู้ของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน โดยใช้ ซี พี ซี Model C ตัวแรกคือ Content หรือเนื้อหาของผู้เรียนที่นำมาเป็นตัวตั้งในการทำโครงงานพัฒนาชีวิต P Process คือกระบวนการผสมผสานระหว่างการเรียนรู้ในเชิงทฤษฎี การเรียนรู้ในเชิงปฏิบัติการออกแบบกิจกรรมต่างๆระหว่างคณาจารย์และนักศึกษาที่จะผสมผสานกันไป และ C ตัวสุดท้ายคือ Coaching สถาบันให้ความสำคัญกับคณาจารย์ที่มีทักษะสูงในการเป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยในการขับเคลื่อนชี้แนะให้การทำโครงงานพัฒนาชีวิตของนักศึกษาเป็นไปอย่างสมบูรณ์เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้เรียนดีขึ้นระหว่างเรียนและสามารถดำเนินต่อยอดธุรกิจของตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป และทั้งหมดนี้เป็นความสำเร็จเพียงบางส่วนของนักศึกษาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนที่ได้หยิบยกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแรงผลักดันในหลากหลายมิติให้กับผู้ที่สนใจที่จะพัฒนาชีวิตของตนเอง
ด้วยมอชีวิต